ชีวิตผมนี่ บอกว่า บอกกับเจ้าของเลย มันลำบากมาหลายแล้วชีวิตนี้ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ลำบากมาหลายแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีปรับกลยุทธ์เอ็ดงานก็ตอนแรกนึกว่าสบาย ที่ไหนได้ลำบากขนาดนะครับ คือว่า ลำบากแบบบ่รู้โต นะครับ มารู้ตัวอีกทีคือว่าเจ็บป่วยแล้วร่างกายบ่ไหวแล้ว นะครับ มันบ่สามารถที่จะทำงานให้เขาได้แล้ว หรือว่าเบื่องานมันหลายสิ่งหลายอย่างแล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมก็คือว่าเบื่องาน คือว่า คือว่าเจ้าของนี่คือศักยภาพหลายนี่เด้ เอ็ดงานก็คือเก่ามันบ่พัฒนาคือว่าเอ็ดคือเก่าเอ็ดแบบเก่าเอ็ดคือเก่าเอ็ดแบบเก่าซ้ำซากไปมาเบื่อหน่าย เฮารู้หมดแล้วเฮาเบื่อหน่าย นะครับกับงานแบบนี้เบื่อเบื่อก็เลยไปหาไอ้อย่างที่มันท้าทายความสามารถเนี่ยนะครับ ที่ได้เงินบ่ได้เงินบ่รู้แต่ว่า นะครับอยากเอ็ดเบิ่ง นะครับเป็นหลายๆคนเอ็ดเราได้เงินหลายสบายแบบ เฮาต้องตื่นแต่ หกโมงเช้าตีห้า ไปนั่งรถส่งไปเฮ็ดงานแต่บางคนกับ ไปร้านลานย่างเที่ยวห้างเดินเล่นสบายมีเงินเข้า มื้อหนึ่งห้าพันหกพันสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น เฮาได้มื้อละสามร้อยสี่ร้อย บ่ได้ดูถูกเงินหน่อยครับ แต่ว่า เห็นอนาคตเจ้าของแล้ว มันรวยยาก ที่ช่วยเหลือพ่อแม่ก็ช่วยเหลือบ่ได้เพราะว่าบ่มีเงินไปช่วยเหลือเพิ่นนะเพิ่นก็ เลี้ยงเฮามาจนใหญ่แล้วเฮาก็ต้อง ยอมหาอย่างอื่นควบคู่ไปกับงานประจำเฮา นะครับ แล้วก็มองหาลู่ทางที่จะทำทำให้เราร่ำรวยนะสำหรับ ลูกชาวนาผู้ยากจนแล้วก็คือต้อง นะครับ ไปที่ลงทุนหน่อยแต่ว่าได้เงินหลายก็คือ มาสู่ธุรกิจเครือข่ายนี่แหละครับ เอ็ม แอล เอ็ม นี่แหละนะ มันเป็นช่องทางเดียวที่เฮาแบบ นะ จะพบกับอิสรภาพพบกับเงินทองกองใหญ่ๆ นะ แล้วมันจะที่มีความสุข มีอิสรภาพอยากกินอย่างก็ได้กินอยากนอนตอนไหนก็ได้นอนอันนี้ผมย้ำบ่อยๆเลยว่า มันสบายอีหลี นะครับมันสบายอีหลีถ้าเกิดว่าเฮาสำเร็จแล้วเฮามีเงินแล้วนะฮะ เอาทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเฮาได้เงินได้อย่างแล้วมันยังจะเอ็ดอย่างเอ็ดครับ นะฮะ ถือว่ามันสุดยอดเลยถ้าบ่ได้มีเงินหลายนี่คือว่าแต่ก็เป็นคนดีนำเลยเป็นเงินหลายก็ได้ นะครับ ผมเป็นมีเงินหลายแล้วไปให้คนอื่นนั้นคนนั้นคนนี้เป็นทุกข์ บ่ได้นะครับมีเงินหลายแล้วก็ต้องมอบความสุขให้กับคนอื่นไปเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่น นะครับ ก็คือ จังไดล่ะ เอ้า ดูแลพ่อแม่เขานี่แหละเวลาเอ็ดบุญอย่างก็แล้วแต่ เอ็ดบุญกับพ่อแม่เอาเงินให้พ่อแม่ใส่ให้เพิ่นเหลือใส่เหลือกิน นะครับ เอ็ดบุญกับศาสนาเฮาแน่ที่เฮานับถือศาสนาอย่างก็แล้วแต่ที่เฮานับถือเฮาก็เอ็ดบุญกับศาสนาแน่เอ็ด บุญกับคนแน่ นะครับ มันก็มีความสุขได้ คนเฮาเนาะ ก็คืออยากเอ็ดอย่างก็เอ็ดเถอะโอ้ผมก็ จักสิว่าอย่างไรคลิปนี้นะฮะขอโทษขออภัยหลายๆผู้ใดอยากด่าก็ด่าโลด เอาที่เจ้าสบายใจ นะครับ เพราะว่า จิตของคนเฮานั้นพยายามอย่าเจ็บป่วยดีที่สุดครับกินข้าวซื่อๆมันก็สิป่วยได้ ถึงเวลาแล้วก็ได้มันเสื่อมร่างกายเราอยากหน้าตาสดใสผิวพรรณสดใส ครับก็กินอาหารเสริมครับผมก็มีขายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับอาหารเสริม นะครับ เป็นพันๆอย่างแต่ผมก็เจาะจงในตัวที่มันนะฮะ ตอบโจทย์สุขภาพดีที่สุดเอามานำเสนอกับพี่น้อง นะครับใครสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากร่วมงานกับผมก็โทรมานะครับเบอร์โทรศัพท์ผมก็มีอยู่ข้างล่างนะฮะจดเบิ่งเจิดจ้าทั่วจักรวาลศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า สี่ หก สาม เก้า หนึ่งนะครับ ชีวิต มันลำบากมาแล้ว ครับ ลำบากมาเยอะแล้วก็ยังไม่รวยอยู่ยังจนอยู่ก็เขาก็เปลี่ยนวิถีเปลี่ยนวิธีใหม่ครับ เพื่อเขาจะได้พบสมบัติเงินเยอะๆความร่ำรวย อิสรภาพสุขภาพดี ไผก็ต้องการ นะฮะ ผมก็ต้องการคือกันอ่ะขอบคุณครับคลิปนี้ไม่มีอย่างครับจมอย่างเดียว